นะคะ วันนี้ฝนโปรยแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> ไม่ตกหนักนะคะ แต่ก็โปรยโปรยทั้งวัน ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตื่นลืมตามาก็ปรอยปรอย <laughs> ไม่ตกหนักนะคะ แต่ว่าตกยิ้ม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 นะคะ ก็ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังไม่หายหวัดด้วยเนาะ วันนี้ก็ เมย์พามาส่อง <laughs> ทับทิมนะคะ ดูทับทิมหน้าบ้านไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ออกลูกเยอะมากเลยนะคะ สิบห้าลูกนะคะ ต้นนี้ ก็ไม่เคยดกมากๆขนาดนี้เลยนะคะ ปีนี้แบบเยอะมากเลย ก็ <laughs> ลูกเริ่มโตแล้วนะคะ นี่ลูกนี้ก็ใหญ่แล้วนะ ก็ยืนส่องต้นไม้หน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝนยังไม่ขาดเม็ดเลย <laughs> ก็ เอาต้นไม้เข้ามาอภิบาลด้านในบ้างนะคะ เพราะว่ามันโดนแดดเยอะนะคะ นี่ก็แทงหน่อ เริ่มแตกหน่อใหม่นะคะ ก็เลยเอาเข้ามาไว้ข้างในก่อน ช่วงนี้ก็ แมลง กินเกาะกินใบเยอะเลย บางต้นเมย์ก็ไม่รู้จักนะคะ อันนี้เสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ชอบก็ซื้อมาบ้างเพื่อนให้มาบ้างนะคะ ก็มาปลูกหน้าบ้านนะคะ เกล็ดพญานาคก็แตก หลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนให้มาต้นหนึ่ง อันนี้ก็ ชวนชม <laughs> ฝนตกนะคะ ก็ส่องต้นไม้หน้าบ้านไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เช้านี้นะคะ บรรยากาศครึ้มตั้งแต่เช้าเลย ฝนตกแต่เช้านะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะคะ <laughs> นอกจากส่องต้นไม้ หน้าบ้านนะคะ พลางๆไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ พญานาคราชก็เลื้อย สวยงามดี ก็ยืนชมต้นไม้พันไม้หน้าบ้าน ฆ่าเวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ชวนชมก็เริ่มออกดอกรุ่นใหม่นี่ก็ น่าจะออกเยอะนะคะ นี่นะคะ ยังแตกตุ้มๆเม็ดๆนะคะ อ๋อสวยงาม ก็เพลินๆนะคะ หน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ เลาะชมต้นไม้หน้าบ้านกับเมย์นะคะ <laughs> ฝนหายแล้วค่อยไปปั่นกันต่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ